ครับสวัสดีคุณครูทุกท่านครับ EP นี้ครับเราจะมาสร้างข้อสอบนะครับโดยใช้ test blueprint นะครับซึ่งสทศเองนะครับได้ กำหนด test blueprint ที่จะเตรียมสอบในปี 2568 เนี่ย นะครับปีการศึกษา 2568 เนี่ยออกมาแล้วนะครับซึ่งถ้า คุณครูมาที่เว็บไซต์ของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ที่ ตรงนี้นะครับของแต่ละโรงเรียนนะครับ การสร้างข้อสอบครับเราก็จะเลื่อนลงมาที่ไปเปิด test blueprint นะครับผมก็จะมี test blueprint เดี๋ยวผมจะลอง ให้มันสร้างข้อสอบจาก test blueprint ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับโอเค test blueprint ครับตรงนี้มี 26 หน้านะฮะ มี 26 หน้ามันก็จะมีเป็นหน้าเป็นข้อไปนะครับตอนนี้ผมจะลองให้ AI เนี่ยสร้างข้อสอบ จากตรงนี้ดู นะครับก็คือวิธีการเหมือนเดิมครับ ผมก็จะ แคปหน้าจอเหมือนเดิมครับ print screen ฮะ ผมจะ print screen แบบนี้ครับ ผมปริ้นทั้งหมดเลยก็ได้นี่ปริ้นทั้งหมด นะครับ แล้วก็ กดบันทึกครับ กดบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ Notebook LM จะสามารถ ทำในลักษณะของรูปภาพได้นะครับได้ทั้งหมดนะครับทั้งคลิปวิดีโอทั้ง ไฟล์ Word นะครับทุกไฟล์เลยนะครับโอเคครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะหมดแล้ว โอเค Notebook LM นะครับมันจะสร้างคลิปได้ครั้งละ2วันละ 2 คลิปนะครับโอเคครับผมเปิด Notebook LM ขึ้นมา ผมเปิด Test Blueprint วิชาวิทยาศาสตร์ป .6 ขึ้นมาครับ Notebook LM ก็จะ ทำการ วิเคราะห์ว่าข้อมูลที่เราส่งเข้าไปเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนจริงๆแล้วเห็นไหมครับเราสามารถเพิ่มข้อมูลได้อีกนะครับเพิ่มได้ เยอะๆเลยนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับโอเคครับมันก็จะวิเคราะห์ออกมาว่าเอกสารนี้เป็นพิมพ์เขียวของข้อสอบเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับวิเคราะห์ออกมาเสร็จแล้วเราก็ทำให้มันสร้างข้อสอบครับ แล้วก็แค่พิมพ์บอกว่า ช่วยนะครับ สร้าง แบบทดสอบแล้วกันจริงๆจริงๆเราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ได้เลยแต่ว่า กดตรงนี้แล้วให้มันสร้างแบบทดสอบมาตรฐานอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราจะสั่งตรงนี้ก็ได้ นะครับผมจะลองสั่ง วันนี้ผมจะลองสั่งที่นี่ดู นะครับ สร้างแบบทดสอบ นะครับ จริงๆเราอาจจะไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับแบบแต่ว่าเราต้องการเจาะลึกนะครับสร้างแบบทดสอบ จาก โดย ใช้ โครงสร้างนะครับ ข้อสอบ ที่ ส่งให้ จำนวนนะครับ แล้วเราจะเอากี่ข้อก็ได้ นะครับให้คุณครูเลือกเลยอยากเอาข้อสอบที่มันระบบมันออกให้นะครับ AI มันออกให้ แล้วเอาไปติวเด็กเนี่ย นะครับเราจะเอาเท่าไหร่ผมจะเอา5ข้อก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไว้กัน แล้วก็กดสร้างครับมันก็จะสร้างแบบทดสอบมาตรงนี้ฮะ จริงๆเราเดี๋ยวผมจะลองคลิกตรงนี้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวให้มันสร้างตรงนี้เสร็จก่อน ครับ ไม่แน่ใจว่าพอเราสร้างไปแบบนี้ผมจะสร้างไปพร้อมๆกันเลยตรงนี้มันจะสร้างแบบทดสอบต่างหากนะครับแล้วตรงนี้ก็ ให้มันสร้างนะครับ ถ้าสร้างตรงนี้แล้วมันก็จะสร้างออกมาเลยครับเนี่ย มันจะบอกเลยว่า ข้อสอบที่มันตรงตามตัวนี้เลยนะ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อสอบ5ข้อ อ้อลืมบอกให้มันเฉลยครับ พร้อมเฉลยให้ด้วย ไม่แน่ใจว่ามันเฉลยหรือเปล่ามันไม่เฉลย ตัวนี้ครับ ด้านนี้มันสร้างให้แล้วเรียบร้อย เรากดดูครับ พอเรากดดูมันก็จะเป็นข้อสอบแบบนี้เลยครับข้อสอบที่สามารถ ทำการสอบได้ภายในนี้เลยนะครับอันนี้มีคำใบ้ให้พร้อมนะครับตัวนี้ด้านนี้เฉลยมาเรียบร้อย นะครับ แค่นี้เองครับ อันนี้ก็จะเป็น2ข้อ3ข้อ4ข้อ ประมาณนี้ฮะ นี่ ทำเสร็จแล้วมันบอกด้วยว่าถูกผิดกี่ข้ออะไรยังไงนะครับแต่จริงๆแล้ววิธีการที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ เป็นอย่างนี้ครับพอเราสร้างข้อสอบได้ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราอยากจะ ให้มัน อธิบายเฉพาะข้อสอบข้อนี้ นะครับเราก็ก๊อปครับ ก๊อปตัวหนังสือข้อนี้ ก๊อปข้อสอบข้อนี้ครับ หรือจะแคปหน้าจอหรือจะอะไรก็แล้วแต่แหละ นะครับแคปหน้าจอ ก๊อปข้อนี้ครับเปิด Notebook LM ตัวใหม่ครับ เปิด Notebook LM ตัวใหม่ ทำไมต้องเปิดใหม่เพราะ โทษที นะครับมาตรงนี้ก็ได้เพราะว่า เราจะต้อง ให้มันสอนข้อสอบให้ทีละข้อนะครับโอเคโทษทีนี่วางข้อสอบตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ เพิ่มข้อมูลแล้วก็ตรงนี้วางข้อความเราวางเลยครับ วางเสร็จแล้ว นะครับ กดแทรกลงไป นะครับมันก็จะ รู้ว่าเราส่งอะไรเข้าไปเป็นข้อความนะเป็นข้อความเสร็จแล้วเราก็จะให้มันเล่าให้เราฟังครับ มากดตรงคลิปเสียงตรงนี้ครับ กดตรงคลิปเสียงแล้วก็บอกว่า อธิบาย แนวทางการหา คำตอบ ของข้อสอบข้อนี้ โดยละเอียด เอาสัก3 นาทีพอ กดสร้างครับ แล้วมันก็จะสร้างคลิปเสียงให้เรา จริงๆแล้วสร้างคลิปเสียงมาคุณครูสามารถที่จะเอาตรงเนี้ย ไปสอนเด็กได้เลยหมายความว่าไปเปิดข้อสอบข้อนี้ให้ดูให้เด็กทำก่อนหลังจากนั้นเวลาเราจะอธิบายข้อสอบคุณครูก็แค่เปิดคลิปเสียงตัวเนี้ย คุณครูอยาก จะอธิบายเพิ่มเติมก็แค่ stop ไว้แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมในสิ่งที่ AI มันพูดไม่หมดอะไรประมาณนี้ครับคุณครูผมเชื่อว่าคุณครูมีองค์ความรู้ในการที่จะ อธิบายเพิ่มเติมจากที่ AI พูดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือที่จะไปช่วยให้คุณครู ทำงานได้สะดวกมากขึ้น นะครับลองไปใช้ดูครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ